ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับพี่มายบอลซิ่งนะครับคนเดิมเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็มาสรุปผลบอลของเมื่อคืนก่อนนะครับผม3คู่นะที่ว่า วิเคราะห์ทัศนคติกันไปนะครับผม3คู่ก็มา2นะครับแล้วก็ล้มไป1แต่ก็น่าเสียดายคู่ที่ล้มนะครับเป็นคู่ลาซิโอนะที่ว่านำ 2-0 นะยังพลาดให้เขามาตีเสมอนะครับผม 2-2 นะน่าเสียดายนะครับผมก็เมื่อคืนก็เป็น มุมไบนะมุมไบนะครับผมที่ว่ายิงแบบว่ายิงเยอะเลยนะครับผมแต่ครึ่งแรกเลยนะครับผมมุมไบนะแล้วก็โซเซดานนะครับผมมาเริ่มกันวันนี้นะครับผม2คู่นะครับวันที่9นะ2คู่นะครับผมมา2คู่วันนี้บอลน้อยนิดนึงนะครับผมก็เลยคัดมาแค่2คู่นะครับผมมาเริ่มที่คู่แรกนะครับผมลีกฮอลแลนด์2นะครับผมอูเทคนะครับเจอกับเอซอัตมานะครับ2นะครับผมอูเทคก็2นะเพราะว่าเป็นทีมสำรองครับลีกดิวิชั่น2นะครับผมคู่นี้ผมก็ยังมองไปที่อย่างอัสมานะครับเพราะว่าอูเทคนี้อันดับนี้น่าอยู่ท้ายตารางเลยนะครับผมอันดับแย่มากเลยนะผมก็มองว่าอัตมาลูกหนึ่งมีแน่นอนนะครับผมว่าไม่นัดนี้อัตมาไม่ยากแน่นอนน่าจะงานง่ายอยู่นะครับผมเพราะว่าเม็ดหนึ่งผมว่าถ้าเม็ดหนึ่งมาแล้วเม็ดสองสบายใจแน่นอนนะครับรุ่นเม็ดสองเลยนะครับมาคู่นี้ผมเพิ่มในที่อัสมานะครับผมมาแล้วก็มาการลีกสเปนนะครับผมสเปนนะแอตเลติกบินเบาเจอกับโอซาซูน่านะครับผมก็ยังมองไปที่อย่าง หน้าบ้านอย่างบินเบานะครับผมว่า1ประตูบินเบาเล่นบ้านทำได้อยู่แล้วนะครับผมว่าไม่น่ายากเกินไปนะครับเก็บ3แต้มนะครับผมว่าและนัดนี้โอซาซูน่าจะเจองานหนักนิดนึงนะครับเพราะว่าไปเยือนนะครับผมว่าบินเบาเล่นบ้านเล่นแข็งนะครับเล่นบ้านนะครับบินเบาคู่นี้ผมเปิดให้ที่บินเบานะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังพี่มายบอลซิ่งจนจบนะครับแล้วก็อย่าลืม ไปกด ลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ด้วยนะครับเพื่อมาเป็นทริปเดียวกับพี่มายบอลซิ่งนะครับแล้วก็อย่ามาลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกช่องทางเลยนะครับผมพิมพ์ไปเลยนะครับพี่มายบอลซิ่งนะครับเจอแน่นอนทุกช่องทางแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง TikTok ด้วยนะครับ นะครับผม มีพิมพ์ไปเลยนะครับเป็น V นะครับ V1 ตั้งแต่ V1 นะครับถึง V3 นะพี่มายตอนนี้เริ่มทำ2ช่องอยู่นะครับผมแล้วก็วันนี้พี่มายบอลซิ่งนะครับ ขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ